สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวนุนะคะ วันนี้ก็เดินทางไปใส่บาตรนะคะ มาแวะเติมน้ำมันนะคะ แวะเติมน้ำมันที่ปั๊มนะคะ ค่าบัตร ออกมา วันนี้ลุงเสือพามาใน FC เพราะว่าฝนตกนะคะ โอ้ย
ตายไปทุกทีเธอ
ตกได้ตก ถึงบ้านสรศรีแล้วนะ FC ฝนตกตลอดเลยนะ ตกทั่วนะคะ น้ำ มาถึงแต่เช้ามืดเลย ร้านค้าเปิดแล้วบ่ เอา งานยังเข้าเจ้าอีกบ้านนี่ เอ้าร้านค้าบ่ทันได้เปิดคือสิได้ยาสูบบัดนี้
ร้านนี้บ่มีบ่ซั่นน่ะ
ร้านนี้ขายแต่กับข้าว เราขายแต่กับข้าวอย่างเดียว
น่ะอย่าห่างท้องใส่ไข่แล่น เออไปมาลูกเดียวตกตกเลย
เอา
เดี๋ยวมันสูงมันสูง
โอ้เปิดแล้วเดี๋ยวกำลังเปิด <laughs> พามาแต่ดึกแต่
เอามามา ฝนตกก็มาเนาะ
<laughs> มาต้น พามาแต่ดึกแต่ดื่น
มาหาให้ใส่ถุงให้ยายเนี่ยเฮ้ย
ให้เข้ามา
ฝนตกแล้วแห้งมาติ
บ่ได้มา
เอาสามชั้นอ่ะ
เมื่อวานก็บ่ได้มา
จำนวนสามชั้น เอาสามชั้นบ่ได้
ของหวาน เขาเจ้ามีงานหยังอยู่หั่น ซื้อยาก่อนนะคะ ภาษาก็ลืมเอาไอ้ ผ้าเช็ดขี้มูกนะคะ ฝนตกดีขนาด
ตกใจตกดี
<laughs> ตกทั่ว
พอได้ตกก็ตกเอาแบบบ่ได้
เออ
เรื่องอีหยังเลย
เมื่อคืนก็ว่ามันสอดแจ้งมาแล้วมั้ง เออ ว่ามันเสียงผู้ใดมื้อนี้วันพระเนาะเพิ่นเปิด ธรรมะ เอ้ยหาแนว อันนั้นให้เพิ่น นี่ก็ชาไทย น้ำโค้กก็อยู่ข้างใน
เฮ็ดแต่เช้าอยู่เด้ มันหิวไปเปิดสวย เฮ็ดบ่แล้ว
<laughs> มาเอาร้านค้าบ่ทันได้เปิดนั่นน่ะ
เออ ถ้าอาบน้ำสระหัวลงบ่แล้วเที่ยเลย
กระดาษ5 บาท
อ้ายเบิ่งตี 5 ตี 4ยังบ่ได้แล้ว ก็มาตื่นแต่ตี 3
มีไอ้กระดาษทิชชู่อยู่บ่ฮะ
มี แบบธรรมดาแบบ
มีแต่แบบม้วนนี่บ่
บ่แบบอีก
เออนี่บ่ เอ๊ะ <coughs>
10
กระดาษแล้วบ่
1 2 3 30 40 50 60 50 81 บาท
น้ำแข็ง5 บาท
อู้เอาแต่เช้าเถอะ
ไปใส่กระติกให้เพิ่นแหละ
โอ้ย ลืม
ใช่บอก
แล้วเร็ว
แล้วส่งให้ ไป
มาหมดชีวิต
ไป มันอันนั้นก็ ภาคก่อน
น้ำแข็งก็ได้เนาะ
กินไปเลยโลกแบบชิวๆเลย
เต็มตึง โอ้ เปลี่ยนเอาสีดำอันนึง
เออเดี๋ยวนี้
บ่มีซ้อนบ่
นี่
แม่นบ่
ยกกระต๊อก เฮ็ดงานมามีไม้กินนะมีแห้ง เต้ากล้วยหวานๆ
<laughs> เพิ่นมักกิน ซื้อไปแล้ว จังว่าได้เอาน้ำแข็งแล้วไปใส่กระติกไว้
เดี๋ยวเขาเอาช้อนให้
เย็นปานนี้ก็เอาน้ำแข็ง เมื่อวานฝนตกเบิดมื้อเมื่อวานนี่ก็ได้ เดี๋ยวก็คอยเดี๋ยวก็แห้งอยู่หั่นโอ้ยว่า อ่ะ ลุงเสือจอดรถรออยู่นี่นะคะ โอ้ยฝนตกดีคักพุ่นนะ รถน้ำแข็งก็มา กำลังมานะคะ โอ้วันนี้ถึงวัดยังไม่สว่างเลยนะแต่เช้ามืดเลยนะ ลุงเสือพาออกมาตั้งแต่ประมาณตี 5กว่าๆนะคะประมาณตี 5:20บ่ เรามารถใหญ่มันก็จะถึงไวกว่านะคะ